หลวงตาเนี่ยใครจะไม่ศรัทธาก็ตาม เพราะหลวงตาตั้งมั่นแต่หลวงตาศรัทธาต้องมองรู้ว่าศรัทธาเรามีขนาดไหน คนอื่นจะไม่ศรัทธาเราไม่ได้สนใจเลย จริงไหม มาเพราะความตั้งมั่นของหลวงตาต่างหาก หลวงตาตั้งแต่จะออกบวชหลวงตาก็มีศรัทธาแล้วไม่ได้บวชมาหาญาติโยมนะ ไม่ได้มาหาศรัทธาคนอื่นนะมาหาศรัทธาตัวเอง จริงๆ ปัจจุบันนี้ก็เหมือนเดิม อ่าเพราะฉะนั้นเราไม่ได้บวชมาเพื่อจะมาสร้างวัดนะ ไม่มีเลยหลวงตาเนี่ยไม่เคยมีในในในความคิดเลยเราบวชมาเพื่อจะปฏิบัติธรรมเพื่อให้ดับทุกข์ทั้งหมดเท่านั้นนะ อ่าเห็นไหมอ่าเพราะฉะนั้นเจตนามันถึงต่างกัน สำหรับคนอื่นหลวงตาไม่รู้ หลวงตาไม่ได้พูดถึงเรื่องของคนอื่นหลวงตาพูดถึงระยะที่หลวงตาบวชและเจตนาที่ตัวเองมีศรัทธาไหม เราไม่ได้บอกคนอื่นว่าจะศรัทธาหรือไม่ศรัทธานั้นเราไม่รู้จะเสื่อมก็เสื่อมไป เพราะยังไงมันก็อยู่ในกฎของไตรลักษณ์อยู่ดีศาสนานี้ก็ต้องเสื่อมไม่ใช่ไม่เสื่อม จริงไหม อ่าไม่มีอะไรหรอกที่จะไม่เสื่อม เพราะฉะนั้นเราต้องดูหัวใจเราว่าเสื่อมไหม ต่างหากอ่าสำหรับคนอื่นจะไม่ศรัทธาจะไม่กราบพระก็ไม่เป็นไรมึงจะไม่นับถือศาสนาไหนก็เป็นเรื่องของมึง จริงไหมไม่เกี่ยวกับกูเลย อ่าคนอื่นนับถือศาสนาอิสลามกูนับถือคนนั้นตรงนี้มึงจะไปกราบไก่กราบเป็ดก็เรื่องของมึง ไม่เกี่ยวกับกู มันต้องดูหัวใจตัวเองว่าศรัทธาไหม เราไม่เถียงเรื่องพวกนี้แต่เรามีศรัทธาขนาดไหนหลวงตาไม่ได้มองคนอื่นเลย นะที่พูดเนี้ยจริงๆเป็นอย่างนี้จริงๆนะ อ่าอ่าคนอื่นทั้งโลกจะไม่ศรัทธาเหลือหลวงตาคนเดียวก็ไม่มีหวั่นไหว จะบอกให้ไม่สนใจหรอก อ่าพระจะสึกทั้งหมดก็จะเหลือกูองค์เดียวนี่แหละ